ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพอกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่กับบรรยากาศแปลงหญ้าแพงโกลาของชาปัญญาฟาร์มนะครับก็เป็นวันหยุดนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็กำลังเฝ้า กับว่าเฝ้าไปไหนดอกครับก็ตัดแต่งตอนะครับหญ้าแพงโกลาหินเหียนไปให้งัวกินนะครับเพราะว่า ได้ยิน พยากรณ์อากาศว่าพายุฤดูร้อนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแปดเมษายนถึงสิบแปดเมษายนนะครับในห่วงนี้สิมีพายุฤดูร้อนเข้านะครับอาจจะมีฝนตกนะครับก็จำเป็นต้องเฝ้าเอา ปุ๋ย คอกงัวนะครับปุ๋ยขี้งัวมาใส่แปลงหญ้าที่เฮาตัดแล้วนะครับครับพี่น้อง แล้วมื้อนี้นะครับ ก็ตามพยากรณ์อากาศนะครับเขาก็ว่า จะมีพายุฤดูร้อนนะครับแปดถึงสิบแปดเมษายนนะครับพี่น้องก็เลยสิ อยากส่วนพี่ส่วนน้องนะครับสำหรับท่านที่คิดอยากจะปลูกหญ้านะครับ ใน ห่วงนี่คันสิคิดสิปลูกหญ้าเฝ้าไถนะครับ เฝ้าไถ ไว้ก่อนนะครับไถไว้ก่อนแล้วก็ปั้นไว้ถ้าฝนมานะครับฝนมาแล้วก็หาท่อนพันธุ์ลงปลูกเลยนะครับสำหรับ การปลูกหญ้าชนิดอื่นชาวปัญญาฟาร์มอาจจะบ่ได้มีความรู้มากเท่าไหร่นะครับแต่คัน ว่าเป็นแพงโกล่านะครับเฮาปลูกมาสมบุกสมบันมาเอาจนว่าเคลียร์พื้นที่หกหก ปลูกแพงโกล่า ปีละเล็กปีละน้อยนะครับร่วมแล้วกับเขาปีที่สี่แล้วนะครับสำหรับการสำหรับแปลงหญ้าแพงโกล่าของชาวปัญญาฟาร์มนะครับก็ถือว่ามันเป็นหญ้าที่ตอบโจทย์นะครับ แล้วทำไมถึงต้องเป็นแพงโกล่านะครับเรามาบอกกันอีกอีกจักเทือหนึ่งนะครับแล้วทำไมถึงต้องเป็นแพงโกล่านะครับสำหรับผู้ที่อาจสิยังสิตัดสินใจหาหญ้าปลูกบ่ได้นะครับแพงโกล่ามันดีแบบใดนะครับก็หนึ่งเลยนะครับพี่น้องมันปลูกง่ายนะครับแพงโกล่า ปลูกง่ายเลยนะครับเอาว่าเฮ็ดเฮียกะ กะเกิดนะครับพี่น้องครับเฮ็ดเฮียถือขี้ดิน ถือ ขี้ดินซุ่มๆก็ยังเกิดนะครับวิธีการปลูกกะ เขาสีไส้ บางคนอาจจะบ่รู้นะครับว่าแพงโกล่า ใช้ท่อนพันธุ์ในการปลูกนะครับ ยิ่งเป็นถ้าเป็นท่อนพันธุ์มันเป็นเถาเลื่อยแบบนี้นะครับมันจะมีรากอากาศ ขาวๆนะครับเป็นฝอยๆขาวๆนี่ครับ ถ้าได้ท่อนพันธุ์แบบนี้นี่แห้งแห้งง่ายนะครับแห้งง่ายแห้งนะครับแห้งติดง่ายดีนะครับ วิธีการปลูกกะเฮากะไถ ไถกบดินเก่าซะก่อนนะครับไถกบวัชพืชอย่างเดิมซะก่อนนะครับสิปล่อยให้วัชพืชตายก่อนก็ได้นะครับบ่ตายก่อนก็ได้นะครับไถกบแล้วก็ปั้นนะครับปั้นแล้วเฮาสิใช้วิธีการ เอาท่อนพันธุ์ตัดท่อนพันธุ์แล้วเอาท่อนพันธุ์ไปโรยนะครับโรยแล้วก็ ใส่โรตารี่ปั้นกบอีกทีนึงก็ได้นะครับ ขันมีน้ำก็สูบน้ำใส่นะครับขันบ่มีน้ำถ้าดินมีความชุ่มชื้นก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละครับพี่น้องแล้วฝนตกลงมาท่อนพันธุ์มันก็ มันก็สิค่อยๆแท่งยอดขึ้นมานะครับพี่น้องแต่สำหรับการปลูกถามว่าปลูกง่ายแต่ ก็ต้องอาศัยระยะเวลานะครับบ่แม่นว่าเฮาปลูกเทียนเดียวแล้วมันสิงามเลยนะครับ ในหนึ่งไร่นะครับใช้ท่อนพันธุ์ประมาณเท่าไหร่นะครับ จริงๆไร่หนึ่งถ้าบ่มี ถ้าไม่มี วัชพืชหรือหญ้าพื้นถิ่นอย่างอื่นปนมากนักนะครับ ใส่จัก สามร้อยโลต่อไร่ก็สิพอนะครับแต่คันอยากให้มัน ขึ้นหนาๆนะครับในตอนแรกเลยก็สิใส่หลายขึ้นไปก็นั่นนะครับอาจจะใช้ถึงห้าร้อยกิโลกรัมนะครับพี่น้องครับมันก็ถือว่าปลูกง่ายนะครับในข้อหนึ่งนะครับข้อสองครับ ดูแลง่ายครับ การดูแลหญ้าเพงโกล่า ผมใส่คำว่าแทบจะไม่ต้องดูแลครับพี่น้อง แทบสิบ่ต้องดูแลนะครับคันเฮาปลูกในห่วงต้นฝนนะครับมันสิเหมาะนะครับ ต้นฝนกะนี่แหละครับพี่น้องครับ ก้อนสิเข้าพฤษภาเนี่ยครับปลูกต้นฝนมันสิเหมาะพอไถกบแล้วพอปลูกแล้วเฮาโรตารี่ปั้นกบเนาะครับ แพงโกลามันก็สิ มักไนโตรเจนนะครับมักอ่าไนโตรเจนแล้วไนโตรเจนจากน้ำฝนฝนตกลงมา มันก็สิเฮ็ดให้แพงโกลาแตกงอกงามเกิดงอกงามได้นะครับในการดูแล มันก็บ่แทบสิบ่ได้ดูแลนะครับคันเป็นน้ำก็ขอแค่ มีน้ำแค่พอชุ่มชื้นนะครับพอแค่ซุ่มๆนี่ครับพี่น้องบ่ต้องน้ำขังน้ำหยังนะครับพอแค่ซุ่มๆกับพ่อนะครับ พ่อความงามของแพงโกลาแล้วครับแล้วก็ขี้ฝุ่นนะครับปุ๋ยนะครับก็ไม่จำเป็นต้องบำรุงมากมายอะไรนะครับยังชาติปัญญาฟาร์มนะครับใส่ปุ๋ยปีละเทือนะครับพี่น้อง ถามว่าปีละเทือบ่กะกับ ปีละเทือละครับครับ สองเทือซะไปครับขี่เพราะว่าผมมันลง ปุ๋ยคอกรอบนึงนะครับแล้วก็ สีเร่งตัด ให้มันงามคักๆก็คือเอาขี้ไก่ลงนะครับก็บ่เกินสองเทือนะครับซ้ำนี่นะครับสองเทือต่อปีนะครับแล้วก็บ่ได้ใส่หนาอีหยังเลยนะครับไร่หนึ่งสี่สิบสอบประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาศัย ผู้ดูแลก็คือเทวดานะครับ ฝนตกลงมาให้มันก็เขียวเสมอพึบนะครับยามนั้นเฮาตัดออกนะครับมันก็แตกกอไม้นะครับบ่แทบที่ ถือว่าไม่ต้องใช้ การดูแลอะไรมากมายเลยนะครับ สำหรับข้อที่สามนะครับ แพงโกล่ามันทนแล้งนะครับ ทนแล้งเป็นอย่างดีเลยนะครับพี่น้องครับ เอาว่าณวันนี้วันเสาร์ที่ ห้า ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนแรงนะครับแต่นี่ครับ มัน มักอากาศร้อนชื้นนะครับ ได้รับน้ำฝน สองเทื่อก่อนนะครับในห่วง อ่าหกมีนาสิบเอ็ด สิบสองมีนานะครับ เอาว่าจนมาหอดมือนี้ จากหญ้าแห้งๆเหี่ยวๆตายๆนะครับพี่น้องตอนนี้ก็งามพอให้ได้ตัดรวมถึงคันปล่อยไปอีกจักคันได้ฝนอีกจัก เทื่อนึงก็สิได้พอได้เป็นท่อนพันธุ์ได้เลยนะครับพี่น้องครับมันก็ถือว่ามันทนแล้งนะครับเอาว่าในหนาแล้งมันแห้งมันเหี่ยวมันแห้งตายนะครับ ได้ฝนมากก็แตกผุขึ้น มีชีวิตรอดกลับขึ้นคือเก่านะครับพี่น้องครับในข้อที่สามนะครับทนแล้งนะครับข้อที่สี่ก็คือ ให้ผลผลิตสูงนะครับ แพงโกล่า ให้ผลผลิต ถ้าดูแลดีๆนะครับได้น้ำพอสมควรได้ปุ๋ยพอสมควรนะครับ ต่อไร่ก็สิตัดได้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ตันต่อไร่นะครับต่อไร่ต่อปีนะครับพี่น้องครับขึ้นอยู่กับการ ดูแลของเฮานะครับ มันก็สิตัดได้หลายรอบนะครับต่อปีเอาว่า สี่สิบห้าวันก็พอตัดให้งัวกินได้แล้วนะครับ บอกหกสิบมื้อก็พอตัดให้งัวกินได้แล้วนะครับในส่วนของข้อที่ห้านะครับ โปรตีนสูงนะครับข้อนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งเลยนะครับสำหรับหญ้าแพงโกล่านะครับ หญ้าแพงโกล่าโปรตีนอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแต่ ช่วงอายุของมันนะครับ สิบ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ มันก็สิขึ้นอยู่กับช่วงอายุนะครับตั้งแต่หญ้าอ่อนๆนะครับไปจนถึงสามสิบมื้อก็สิโปรตีนสูงแน่นะครับเลยสี่สิบห้ามื้อไปหกสิบมื้อโปรตีนหญ้ามันแก่แล้วโปรตีนก็อาจจะลดน้อยลงนะครับแต่มันก็อยู่ในห่วง สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึง วัวมันสามารถกินได้ตั้งแต่ หญ้าอ่อน หญ้าแก่นะครับรวมไปจนถึงฮอดหญ้าแห้งนะครับ สำหรับปีนี้ สิเฮ็ดหญ้าหมักพร้อมนะครับชาปัญญาฟาร์มสิพาพี่พาน้องนะครับเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ด แพงโกล่าหมักนะครับ เอาไว้ใส่ใน บ่อยากให้บ่อยากสิเฮ็ดเป็นแห้งนะครับเป็นแห้งมันเฮ็ดยากแล้วครับตัดแล้วเอามาพลิกตากแดดพลิกแล้วก็เอารถมาอัดนะครับหญ้าเฮาบ่ได้หลายปานนั้นนะครับแต่อยากให้มัน คงความชุ่มชื้นคงความมีน้ำในหญ้าไว้นะครับ ก็สิลองเฮ็ด หญ้าอัดเบิ่งนะครับช่วงที่หญ้ามันหลายๆนะครับฝนลงแล้วเฮาอาจสิตัดบ่ทันนะครับเดี๋ยวตัดแล้วไปเฮ็ดหญ้าหมักลองเบิ่งนะครับว่ามันสิได้ผลบ่หญ้ามันสิเน่าบ่นะครับก็ต้องขอบอกว่าครับอ่าแพงโกล่ามันโปรตีนสูงนะครับในข้อที่ ห้าที่ครับส่วนข้อที่หกนะครับก็ต้องขอบอกว่า แพงโกล่า มันสะดวกสบายในการที่เราจะเอาไปให้วัวกินนะครับช่วย ย่นระยะเวลาในการทำงานของเฮานะครับ เฮาบ่จำเป็นต้อง เอาไปสับเนาะครับแพงโกล่านะครับ เฮาตัดแล้ว ก็เอาขึ้นรถ ไปให้งัวกินได้เลยนะครับบ่ต้องไปเสียเวลาในการสิต้องมาสับอีกนะครับพี่น้อง บ่คือหญ้าพวกอ่าเนเปีย พวก หญ้าที่เป็นต้นทั้งหลายนะครับ อ่าถ้า หญ้าพวกที่เป็นต้น มันตอบโจทย์อ่าต่อไร่ให้ผลผลิตสูงให้โปรตีนสูงก็แม่นอยู่นะครับ แต่ในการที่สิเอาไปให้งัวกินมันเสียเวลานะครับต้องตัดแล้วเอาไปบดเอาเอาไปสับอีกนะครับพี่น้องแต่แพงโกล่า ตัดแล้วเอาไปให้งัวกินได้เลยนะครับอันเนี้ยถ้าสมมติว่า ของงัวผมอยู่ข้างแปลงหญ้าเนี่ย เอาว่าสิเป็นงัวยี่สิบ สามสิบโตก็แล้วแต่นะครับตัดหญ้าให้กินเนี่ยบ่พอมื้อละ ยี่สิบนาทีนะครับพี่น้องคันหญ้ายาวๆนะครับดึกเอาดึกเอาคราวเดียวโกยโกยให้งัวกินนะครับแต่ ทุกมื้อนี้ ที่เฮาใช้เวลาในการเลี้ยงวัวในการตัดหญ้าให้วัวนานนะครับมันบ่ได้นานในการตัดนะครับตัดแล้วมันเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถแล้วเอาไปบ้านจะเอาไปลงให้งัวนะครับแต่ขนาดนั้นก็ใช้เวลาต่อวันก็บ่เกินมื้อละชั่วโมงครึ่ง เอารวมเวลาเช้าเมียก็บ่เกินสองชั่วโมงนะครับก็บ่ได้ถือว่าหลายนะครับแต่คันเป็นหญ้าชนิดอื่นก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการจัดการมากกว่านั้นนะครับครับพี่น้องส่วนในข้อสุดท้ายนะครับข้อดีของแพงโกล่าเนี่ยครับ แม่นว่า คนสิปลูกหลายปานใดก็แล้วแต่นะครับแต่แพงโกล่าก็ยังตอบโจทย์มีความต้องการของตลาดยังสูงอยู่คือเก่านะครับพี่น้องเอาว่า ปีที่แล้วคันผมบ่ได้ปลูกหญ้านะครับ ผมก็สิได้ขายแพงโกล่าได้เงินบ่หลุด ห้าพัน หมดแล้วครับพี่น้องครับขนาดเฮาปลูกหญ้าให้งัวนำนะครับแต่ปีที่แล้วผมปลูกหญ้าตื้มอยู่ อ่า เกือบห้าไร่นะครับพี่น้องปลูกหญ้าตื้มเกือบห้าไร่นะครับแล้วใส่ท่อนพันธุ์ของเจ้าของทั้งเบิดนะครับเฮาตัดท่อนพันธุ์เบิดไร่นี่นะครับเพื่อสิไปปลูก ไปปลูกไอ้ ห้าไร่ของเฮานะครับพี่น้อง มันก็เลย ตัด ให้งัวกินบ่ทันนำนะครับคนมาขอซื้อก็ขายบ่ได้นะครับพี่น้องเอาว่า คนที่ปลูกแพงโกล่านะครับผู้ใดได้ปลูกแพงโกล่าผู้นั้นได้ขายแพงโกล่านะครับพี่น้องครับคันผู้ใดปลูก พอสมควรนะครับมันได้ขายแน่นอนนะครับมีคนมาขอซื้อคือเก่านะครับแล้วก็ปัจจุบันราคามันก็ไม่ได้โหลดไม่ได้ลดลงเลยนะครับแพงโกล่าก็ยังคันตัดให้ก็ยังโลห้าบาทที่เก่านะครับพี่น้องคันตัดเองก็สี่บาทนะครับในแถวบ้านผมนะครับก็ยังถือว่า มีความ ความต้องการของตลาดยังสูงอยู่นะครับพี่น้องครับนั่นแหละครับพี่น้องครับทำไมถึงต้องเป็นแพงโกล่านะครับทำไมชาปัญญาฟาร์มถึงต้องปลูกแพงโกล่านะครับอ้อครับพี่น้องครับแถมนะครับแพงโกล่ามันก็ปลูกได้ แทบจะทุกสภาพ พื้นดินนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวครับพี่น้องครับ ที่ไอ้น้ำขังนะครับน้ำขัง ที่ลุ่มน้ำขังน้ำชุ่มตลอดเวลานะครับแพงโกลาบ่มักนะครับน้ำแซมแซะแพงโกลาบ่มักนะครับน้ำหึ่มๆนะครับภาษาอีสานครับ แล้วก็แพงโกลาก็สิบ่มักแค่อากาศหนาวอย่างเดียวนะครับถ้าในห้วงหนาวแพงโกลามันสิชะงักนะครับสิให้น้ำไปคักปานใดสิให้ปุ๋ยคักปานใดมันก็บ่พอสิได้งามได้ยาวนะครับพี่น้อง แล้วก็เป้าอีก ข้อใหญ่ๆเลยนะครับ คันบ่จำเป็นต้องไปคิดอีหยังหลายนะครับเฮาหลอกเอานำฟาร์มใหญ่ครับพี่น้องฟาร์มใหญ่เพิ่นปลูกหญ้ามาจักว่าจักชนิดต่อจักชนิดแล้วนะครับพี่น้องเพิ่นปลูกมาทุกหญ้านะครับเพิ่นทดลองปลูกมาทุกหญ้าก่อนเฮานะครับแต่สุดท้ายเพิ่นจบที่แพงโกล่านั่นแหละครับพี่น้องครับ เฮาก็ลอกเอานำเพิ่นนะครับแสดงว่ามันก็ต้องตอบโจทย์ต่อการเลี้ยงดูอีหยังมากมายนะครับตอบโจทย์แก่การอ่า ง่ายแก่การดูแลรักษานะครับครับพี่น้องมันก็เป็นข้อดีของหญ้าแพงโกล่านะครับว่าสิเป็นข้อที่หนึ่งนะครับปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่ายนะครับข้อที่สองนะครับ ดูแลง่ายนะครับ บำรุงรักษาก็ไม่ต้อง เยอะแยะอะไรมากมายนะครับ ข้อดีข้อที่สามนะครับก็ทนแล้งนะครับทนแล้งเป็นอย่างดีนะครับทนน้ำท่วมได้พร้อมนะครับน้ำท่วมเป็นเดือนสองเดือน น้ำบกแล้วแพงโกล่ากับโป่งไม้นะครับข้อที่สี่ก็ให้ผลผลิตสูงนะครับสามสี่ไร่เออสาม สามสี่ตันต่อปีนะครับข้อที่ห้าก็โปรตีนสูงนะครับหญ้าแพงโกล่าโปรตีนสิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะครับ ในส่วนของข้อที่หกก็ช่วยย่นระยะเวลาในการที่เราจะหาหญ้าให้วัวนะครับข้อดีข้อที่เจ็ด ก็คือมันยังเป็นความต้องการของตลาดยังมีสูงนะครับ ครับพี่น้องก็ ท่านใดก็ปลูกหญ้าชนิดใดก็ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับว่าข้อดีของหญ้าที่ท่านปลูกมันเป็นอย่างไรนะครับเฮาบ่ได้ว่าแต่เฮาปลูกแพงโกลาแล้วว่าแพงโกลามันดีกว่าหมู่นะครับมันแค่ตอบโจทย์ ในพื้นที่ของเรานะครับ มัน ช่วยเราในการที่เราจะหาหญ้าให้วัวได้ง่ายขึ้นแค่นั้นนะครับพี่น้องมันบ่ต้องดูแลหลายนะครับมันเลยตอบโจทย์ ของชาปัญญาฟาร์มนะครับแต่หญ้าชนิดอื่นๆก็ถือว่าดีนะครับยังยังห่วงนี่ที่ผมมองมองไว้นะครับผมก็มักกินนีบอมบาซ่านะครับเพราะว่ามันก็เป็นต้นแล้วมันก็ ผมมีที่อยู่อีก หม่องหนึ่งก่อนสิลงไปหาไฮนานะครับมันก็สิอยู่ไกลห้วยแน่มันก็สิอยู่ไกลสาหน่วยทั้งใต้ติดไฮนาแน่นะครับผมก็ว่าสิ ไปหากินีบอมบาซ่ามาปลูกนะครับ อาจสิอยู่หันก็สิมันไร่กว่านะครับไร่ไร่เคิงประมาณนี้นะหกงาน ว่าสิปลูกกินีบอมบาซ่าไว้ตัดแค่ สองครั้งต่อปีอาจสิประมาณนี้นะครับตัด เทื่อแรกไร่นึงก็อาจสิได้ประมาณตันสองตันเฮาก็เอาสิไปหมักไว้ให้งัวกินหนาแล้งนะครับในการตัด รอบที่สองก็สิเอาไปหมักไว้ให้งัวกินหน้าแล้งอีกนะครับเพราะว่ามันสิซอยลดต้นทุนเฮาอาจสิบ่ต้องไปเฮ็ดเปลือกมันล้างหมักยีสต์นะครับครับเดี๋ยวใน อี พี ต่อไปนะครับเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่ง หญ้ากินนีบอมมาซ่านะครับรวมถึง ว่าวิธีการปลูกนะครับรวมถึงเฮาสิซื้อจากไสมาปลูกนะครับเดี๋ยวกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวชาปัญญาฟาร์มพาไปดูนะครับว่ามันสิโอเคบอนะครับไปถามผู้เชี่ยวชาญนะครับสำหรับกินีบอมบาซ่านะครับรวมถึงยาชนิดอื่นๆนำนะครับว่า มันจะ มันดีมันมีประโยชน์มีโปรตีนอย่างไรนะครับสำหรับผู้ที่ใส่ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับอาจจะไม่ต้องปลูกแพงโกล่าเหมือนชาปัญญาฟาร์มนะครับเรา ก็ยินดีกับ หญ้าทุกชนิดทุกสายพันธุ์นะครับยินดีกับงัวของพี่น้องนะครับที่มีหญ้าให้งัวกินนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับขอลาพี่ลาน้องไปซะก่อนนะครับพ่อได้มาเว้าพ่อได้มาย้ำเตือนกันอีกจักเทื่อนึงแล้วนะครับพี่น้องครับสำหรับหญ้าแพงโกล่านะครับ อี พี นี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ฝาก กดไลค์ให้แน่นะครับพี่น้องครับขันได้เบิ่งจนจบนะครับเพื่ออ่าเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปซะเนาะครับแม่นผมอาจสิบ่ได้อ่า เฮ็ดคลิปดีปานใดบ่ได้เป็นมืออาชีพก็ขอกำลังใจจากพี่น้องนำแน่ด้วยครับผมก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้เลี้ยงงัวนำกันกับผมทุกคนนะครับราคางัวมันก็ไปได้ของมันนะครับคันงัวอ้วนก็ไปได้ของมันนะครับคันงัวโค้งงัวซากก็คือว่านั่นแหละครับพี่น้องอ่าคันเฮาเลี้ยงงัว เลี้ยง มันบ่อ้วนมันก็บ่เป็นราคานะครับพี่น้องครับก็จักสิว่าจังใดนะครับก็เลี้ยงให้มันอ้วนซะเนาะครับครับ อี พี นี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับชาปัญญาฟาร์ม